สวัสดีค่ะนักเรียนครูสุลักษณา นกสวนนะคะสำหรับวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะที่ครูจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Gmail ใหม่นะคะนักเรียนจะพบปัญหาว่าคุณครูในบางวิชาเนาะหรือว่างานในบางงานเนี่ยมีการให้นักเรียนส่งอีเมลนะคะ แจ้งอีเมลเนาะแต่บางวิชาก็พูดว่าให้แจ้ง Gmail เนาะหลายคนก็เลยสับสนนะคะอันนี้เดี๋ยวครูให้ดูตรงนี้ก่อนครูเข้าหน้า เว็บเบราว์เซอร์มานะคะ ใช้เป็น Google Chrome เข้ามาปุ๊บ มันจะมีปุ่ม Gmail ตรงนี้นะคะครูลองกดเข้าไป อ่ะทีนี้นักเรียนลองดูนะคะครูมีอีเมลที่เราเรียกว่า Electronic Mail ตอนนี้ครูมี สี่ อันนะเห็นไหมคะ แต่ละอันนะคะจะมี at หรือ at sign เนี่ยที่ต่างกัน อันนี้เป็น โอ บี เอ ซี เห็นไหมคะ อันนี้เป็น Gmail อันนี้เป็น โอ บี เอ ซี อันนี้เป็น Gmail ถ้าวิชาไหนบอกว่าให้นักเรียนส่งอีเมล อีเมลก็คือ Electronic Mail นะคะ มาจากก็คือเหมือนการส่งจดหมาย รับส่งจดหมายนี่แหละ แต่เป็นทางอินเทอร์เน็ต ทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นอีเมล เราใช้อันไหนก็ได้ค่ะ at sign อันไหนก็ได้ ถ้าเป็นอีเมล แต่ถ้าวิชาไหนบอกว่าต้องเป็น Gmail เช่นวิชาครูเนี่ยต้องเป็น Gmail นะคะ Gmail ก็คืออีเมลนี่แหละ แต่สังกัด ต้องสังกัดหรือว่า at sign ที่เป็น Gmail เท่านั้นนะคะ เหตุผลที่ครูและหลาย ๆ วิชาเนี่ยให้ใช้ Gmail เพราะว่าอะไร Gmail เนี่ยมันก็คือมาจากบริการของ Google นะคะ ครูลองเข้าหน้า Google Chrome อย่างนี้นะ เหมือนที่เราเข้าอยู่ Google Chrome นะคะ มันก็จะรองรับตัว Gmail ตัวอะไรแบบนี้นะคะ รวมทั้งบริการต่างๆที่ Google มีมาให้ เช่น Google Drive ที่เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้นักเรียนฝากงานไว้ในนี้นะคะ หรือว่าบริการส่วนอื่นๆ ซึ่งจะต้องมีมีชื่อผู้ใช้ที่เป็น Gmail อยู่ เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องมีอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลที่สังกัดอยู่กับ Gmail นะคะ คราวนี้ถ้าเรายังไม่มีเหมือนครูอย่างเงี้ย สุลักษณา ดอท เอ โอ อาร์ at gmail นะ หรือว่าครูสุลักษณา at gmail อย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่มีเรามีแบบอื่นที่ไม่ใช่ Gmail นะคะ เราต้องสมัครใหม่ แต่ถ้าเรามีแล้วให้เราเช็คดูว่ามันยังเข้าได้อยู่ไหม เราจำ password หรือรหัสผ่านได้หรือเปล่านะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะแนะนำวิธีการการสร้างใหม่เนาะ เดี๋ยวครูลองนะคะ ครูไม่ใช้สี่อันนี้นะ ครูใช้บัญชีอื่นนะคะ เสร็จแล้วครูสร้างใหม่นะคะ กดที่สร้างบัญชีค่ะ สร้างบัญชีสำหรับตัวเองนะคะ อ่ะใส่ชื่อนามสกุล ครูใส่ชื่อนามสกุลจริงเลยค่ะ เสร็จแล้วชื่อผู้ใช้นะคะ เราจะสังเกตว่ามันมี at sign gmail dot com เห็นไหม เดี๋ยวครูลองก่อนนะคะ บางทีมันลองไปแล้วมันอาจจะไปซ้ำกับของคนอื่น เดี๋ยวลองก่อนว่ามันได้หรือเปล่านะคะ อ่า เดี๋ยวลองใส่ password ก่อนที่จะใส่นักเรียนเช็คให้ดีเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ เช็คให้ดีก่อนนะ อ่ะครูลองใส่ก่อน ใส่แล้วต้องจำนะคะว่าเราใส่อะไรไปเดี๋ยวเราเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าวิชาครูเนี่ยจะใช้ Gmail เนี่ยประมาณหนึ่งปีการศึกษานะคะ ถ้าจำไม่ได้เรามีปัญหาแน่นอนนะ อ่ะครูใส่ก่อนนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อย ครูกดถัดไปนะคะ ถ้าไม่นักเรียนไม่แน่ใจนักเรียนกดแสดงรหัสผ่าน แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ว่านักเรียนพิมพ์อะไรไปนะ อ่ะเสร็จแล้วครูกดถัดไปค่ะ อ่าถัดไปให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไม่บังคับ อันนี้ครูกลัวว่ามันจะไปซ้ำกับตัว Gmail อันอื่นครูไม่ใส่นะคะ ถามว่านักเรียนควรใส่ไหมควรใส่ถ้านักเรียนไม่ซ้ำกับอันอื่นนะ เพื่อเวลาที่เราลืม password เราสามารถเลือกให้มันส่งเป็นข้อความเสียงหรือเป็น เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่โทรศัพท์เราได้นะคะ อีเมลสำรอง อันนี้ครูใส่อีเมลสำรองไว้ ครูป้องกันความปลอดภัยโดยการให้มันส่งมาที่อีเมลสำรองก็ได้นะคะ อันนี้คือช่องทางที่เราจะกู้ password เรากลับมานะคะ สักช่องทางหนึ่งนะ นักเรียนเลือกสักช่องทางหนึ่งนะคะ หรือว่าทั้งสองช่องทางก็ได้นะ ครูเลือกช่องทางหนึ่งนะคะ อันนี้ อ่า วันเดือนปีเกิดนะคะ วันเดือนปีเกิดนะ อ่ะเสร็จแล้วครูกดถัดไปนะคะ อ่าถัดไปเสร็จมันก็จะอธิบายเงื่อนไขอะไรของมันไปนะ เงื่อนไขตรงนี้ค่ะ เหมือนเหมือนแอปพลิเคชันบนมือถือเหมือนอะไรเลย เราต้องกดยอมรับอย่างเดียวเนาะ เพื่อเราถึงจะใช้บริการของเขาต่อได้นะคะ อ่าเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม อันนี้เข้ามาในพื้นที่ของ Google Mail หรือ Gmail เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มันอ่าปรับข้อมูลอะไรแป๊บหนึ่งก่อนนะ อันนี้มันเชิญชวนให้เราเข้า Google Meet นะ รับทราบก่อนนะคะ ยังไม่ได้เข้าอะไรนะ ครูแนะนำว่าถ้าเรามีรูปนะคะ เราก็เปลี่ยนรูปถ่ายตรงนี้ของเราเนาะ เพื่อป้องกันความสับสนนะคะ เดี๋ยวครูเลือกรูปมาสิ สักรูปหนึ่ง รูปนี้แล้วกันเพิ่งเล่นมาใหม่นะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ ใส่เพื่ออย่างน้อยๆเวลานักเรียนส่งงานให้ครูดูอย่างเงี้ย ครูก็จะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้เป็นนักเรียนนะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ใส่รูป อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเห็นไหม แค่นี้จบเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราสมัครอีเมลได้แล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยนิดนึง เช็คก่อนว่าเรายังจำ password ได้อยู่ไหม นักเรียนดูนะ เห็นไหม ของครูเนี่ยค่ะ เนื่องจากครูมีหลายเมลนะคะ ครูใช้งานหลายอัน เพราะฉะนั้นครูจะมีหลายอันมากนะคะ สมมุติ สมมุตินะ ถ้านักเรียนนะคะ ไปเข้าเครื่องคนอื่น หรือว่ามีหลายคนใช้ ไม่ใช่เราใช้คนเดียว แนะนำให้นักเรียนทำอย่างนี้นะ นำบัญชีออก อย่างนี้นะคะแล้วสมมติอันไหนเป็นของเราใช่ไหม ที่เราไม่อยากให้มันค้างอยู่ที่เครื่อง เราก็กดเครื่องหมายลบอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเอาออก แต่อันนี้ครูไม่เอาออกนะ เดี๋ยวครูจำไม่ได้นะคะ แบบนี้นะ แล้วเวลาเราจะเข้าเมลใหม่นะคะ นักเรียนก็เปิดใช้ Google Chrome เนี่ยค่ะ คือตัวนี้นะ Google Chrome เปิดขึ้นมาปุ๊บ ไม่ต้องไปพิมพ์ Gmail ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปพิมพ์ Gmail ตรงนี้นะ นักเรียนกด Gmail ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็เข้ามา เมื่อเข้าเสร็จแล้วอย่าลืมออกนะคะ อันนี้คือวิธีการสมัครเมลใหม่ Gmail เนาะที่เป็น Gmail นะคะ สมัครใหม่วิธีการเข้าใช้งานแล้วก็วิธีการออกจากระบบที่ปลอดภัยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนะนำเบื้องต้นเท่านี้ก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ